ขอเจริญสุขท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาภาพพระมหาถนัดอัตจารี วันนี้ได้มีโอกาสนำญาติโยมทั้งหลาย มาที่มหานครนิวยอร์กซึ่งมีการประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาครั้งที่ สามสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ก็มีความหลากหลายด้วยมีพระธรรมทูตจากประเทศต่างๆทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น ที่ประเทศอังกฤษ และประเทศทางสแกนดิเนเวีย และประเทศทางยุโรปทุกส่วนได้มาประชุมร่วมกัน การประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกานั้นเป็นการประชุมสามัญประจำปีของพระธรรมทูตที่จำพรรษาอยู่ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีวัดสมาชิกทั้งหมด เก้าสิบสอง วัด และก็มีพระสงฆ์จำพรรษาทั้งหมดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สำรวจโดยสำนักงานเลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทย สี่ร้อยสี่สิบสี่ รูป มีพระมหาเถระที่มาจากเมืองไทยหลายรูปในปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นท่านพระธรรมโมลี เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งท่านเป็น ถึงรองอธิการบดีวิทยาเขตสุรินทร์ ซึ่งเป็นสายมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และนอกจากนั้นก็มีพระเทพกิติโมลี ซึ่งมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีพระเทพ กิติเวทีมาจากวัดเบญจมาบพิตรในประเทศไทย และพระเทพรัตนสุธีเจ้าอาวาสวัดปทุมคงคาในกรุงเทพมหานคร ทั้งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็เป็นบางส่วนที่เป็นพระมหาเถระจากประเทศไทยที่มา สังเกตการณ์ในการประชุมและมาร่วมประชุมเพื่อให้เกิดมีการประชุมพระธรรมทูตโลกขึ้น เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญญาติโยมทั้งหลายได้ชมบรรยากาศของการประชุมและได้ฟังท่านผู้ที่เข้าร่วมประชุมได้ให้ทัศนะในเรื่องของการประชุมในครั้งนี้ขอเจริญพร กราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระธรรมโมลีเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ประธานในที่ประชุมนี้ จุดธูปเทียนและนำบูชาพระรัตนตรัย สำหรับบรรยากาศในการเปิดประชุมในวันนี้พระเดชพระคุณพระธรรมโมลี เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ได้เป็นประธานในการกล่าวเปิดและแสดงความชื่นชมยินดี
ในประเทศนั้นๆได้สนใจ ศึกษาภาษาไทย
ในงานของพระธรรมทูต
ธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม
ที่ ได้มาประกาศเผยแผ่พระพุทธศาสนาในส่วนนี้
ในทางพุทธศาสนา อันนี้ก็ก็โดยผลงานของพระธรรมทูต ในงานอื่นๆอีก ในงานพัฒนาวัดวาอาราม สังเกตว่าจากที่ พระธรรมทูตมาปฏิบัติหน้าที่ทำให้มีจำนวนวัดเพิ่มขึ้น
และพระเดชพระคุณพระเทพกิติโสพลประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาและในฐานะเป็นเจ้าอาวาสวัดวชิระธรรมประทีปในฐานะเป็นเจ้าภาพได้กล่าวต้อนรับคณะสงฆ์คณะญาติโยมและผู้ที่มาร่วมงานด้วยความอบอุ่นถึงแม้ว่าสุขภาพของท่านจะไม่เอื้ออำนวยนักเนื่องจากท่านอาพาธมาแต่ก็ด้วย
ขอโอกาส พระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิก ทางคณะกรรมการ
จิตใจที่ทำให้งานนี้เป็นไปด้วยความ
สมัชชาสงฆ์ไทย และสมาชิก
เรียบร้อยดีงามท่านได้เสียสละเวลา
ทางวัด มีความยินดีขอต้อนรับทุกท่าน
ในการนั่งประชุมร่วมและกล่าวต้อนรับอย่างอบอุ่น
ที่เดินทางมาร่วมในงาน ประชุมสมัชชาสงฆ์ไทย ในครั้งนี้พร้อมกับมาร่วมในงานการพัฒนาสีมาด้วย ขอบคุณบรรดาทุกท่านที่ได้มาร่วมในงานนี้ทุกๆท่านขอโอกาสแค่นี้ครับ
ในนามของคณะกรรมการจัดงานฝ่ายฆราวาสท่านกงสุลใหญ่พิริยะเข็มพล ซึ่งได้ขึ้นกล่าวต้อนรับพเดียงสงฆ์
กระผมในนามของประธานคณะกรรมการจัดงานฝ่ายฆราวาส
เป็นที่น่า อนุโมทนายิ่ง
ขอถวายการต้อนรับทุกๆท่านสู่วัดวชิรธรรมประทีป และนับเป็นเกียรติอย่างสูงของชุมชนชาวไทยในนครนิวยอร์ก ที่ได้มีโอกาสต้อนรับพระเถรานุเถระ และพระธรรมทูตที่มาจากทั่วโลก
ในช่วงต่อไปก็ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณ พระสุนทรพุทธิวิเทศ ต่อจากนั้นพระสุนทรพุทธิวิเทศรองประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา ทำหน้าที่ประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาในการประชุมครั้งนี้ได้กล่าวถวายรายงานต่อประธานที่ประชุม
กราบเรียน ท่านประธานที่ประชุม ท่านเจ้าคุณพระธรรมโมลี เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ ผู้อำนวยการ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของคณะกรรมการอำนวยการและสมาชิกสมัชชาสงฆ์ไทย
การรายงานในครั้งนี้ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์และจำนวนวัดที่เข้าร่วมประชุมมีทั้งหมด เก้าสิบสอง วัด และมีพระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาในปีที่ผ่านมา สี่ร้อยสี่สิบสี่ รูป ในการจัดกิจกรรมต่างๆของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกานั้น ประกอบด้วยงานด้านการสังคมสงเคราะห์ เช่นการช่วยเหลือน้ำท่วมแผ่นดินไหวที่ประเทศเฮติ และการแสดงความชื่นชมยินดีกับคณะกรรมการสมัชชาสงฆ์ไทยที่ได้รับเลื่อนและแต่งตั้งสมณศักดิ์ ตลอดถึงได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณเสาเสมาธรรมจักร ซึ่งเป็นเรื่องของการแสดงความชื่นชมยินดีกับพระธรรมทูตที่เสียสละปฏิบัติหน้าที่ในประเทศสหรัฐอเมริกา นอกจากนั้นแล้วงานด้านการเผยแผ่มีการจัดธรรมสัญจร จัดปฏิบัติธรรมนานาชาติแก่ชาวอเมริกัน และการจัดพิมพ์หนังสือเพื่องานอนุสรณ์และการเผยแผ่
กราบนมัสการ
พระท่านเอกอัครราชทูตดอนปรมัตถ์วินัยได้กล่าวสุนทรพจน์ด้วยความชื่นชมยินดีในงานของพระธรรมทูต
พระเทพกิติโสพลเจ้าอาวาสวัดวชิระพระธรรมประทีปและประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา
และมีคำกล่าวที่ท่านได้ยกขึ้นว่าพระสงฆ์ไทย
ความซาบซึ้งใจ อย่างมาก
คือ
เช่นเดียวกับ
องครักษ์พิทักษ์พระพุทธศาสนา
ที่ได้ กล่าวเมื่อสักครู่
และต้องการที่จะเห็น
ที่ได้มาร่วม
คณะสงฆ์โดยเฉพาะจากประเทศไทยหรือประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โดยเฉพาะต่อหน้าพระภิกษุสงฆ์ จำนวน
ได้เข้าไปมีส่วน
หลายร้อยรูปณที่นี้
ในการสอนพระพุทธศาสนาในมหาวิทยาลัยระดับแนวหน้า
ในบรรยากาศ การกำลังศักดิ์สิทธิ์ในมหา
คือมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด
การ ไทยต่างแดน
ซึ่งท่านได้รับการติดต่อ
ในดินแดนที่มีวัดพุทธไทยมากที่สุด
ให้ มีพระสงฆ์เข้าไปจัดการศึกษาหรือเข้าไปสอนพระพุทธศาสนาในระดับมหาวิทยาลัยแห่งนั้น
จนอาจจะกล่าวได้ว่ามากกว่า ทั้งหมดที่มีรวม บวกกับ รวมถึงอื่น
ซึ่งเป็นความหวังของคณะสงฆ์ไทยและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ด้วย ส่งเสริมประโยชน์
พระธรรมทูตในสมัชชาสงฆ์ไทย
ที่มีผลประโยชน์ยิ่งหรือไม่กับ
ที่มีศักยภาพพอที่จะสอนพระพุทธศาสนาในระดับมหาวิทยาลัยได้
ซึ่งก็หมายความว่า การมี perpetual chair ที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาโดยเฉพาะพุทธศาสนา ฝ่ายเถรวาทโดยเฉพาะพุทธศาสนาที่ ประเทศไทยซึ่งได้รับการกล่าวขวัญกันตลอดเวลาว่าเป็นเสมือนองครักษ์พิทักษ์พุทธศาสนานั้น จะเป็น ต้นเรื่องอยู่ในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สิ่งนี้ก็ ถือเป็นส่วนหนึ่งที่ ใคร ขอนำมาเป็นข้อมูลประกอบเพื่อประกอบ การประชุมในสมัชชาครั้งที่ สามสิบสี่ ถ้า ที่ประชุมมีโอกาสหรือมีเวลานะครับ
So now I would like to invite uh, Mister Steve Levy to give
สำหรับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองของสหรัฐอเมริกาได้เข้าร่วมประชุมและกล่าวสุนทรพจน์ในครั้งนี้คือมิสเตอร์สตีฟเลวีเป็นข้าราชการของซัฟฟอร์กเคาน์ตี้ได้ขึ้นมากล่าวต้อนรับด้วยความชื่นชมยินดีในความสามัคคีของคณะสงฆ์และได้กล่าวถึงการมาสร้างวัดในชุมชนของซัฟฟอร์กเคาน์ตี้
And we in Suffolk County are very appreciative.
และใน